สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตามหาศัตรูธรรมชาติอีกหนึ่งตัวนะคะ ซึ่งศัตรูธรรมชาติตัวนี้เราสามารถพบเจอได้ตามในสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตามพืชผักนะคะ ตามไม้ผลหรือตามไม้ดอกต่างๆนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าตาของศัตรูธรรมชาติตัวนี้จะเป็นอย่างไร บางคนอาจจะเอ๊ะ เคยเจอแล้วแต่ไม่ทราบว่ามันเป็นตัวที่ดีมีประโยชน์นะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าเขามีประโยชน์อย่างไรและหน้าตาเป็นอย่างไรค่ะ ตามมาค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาเจอแล้วนะคะสำหรับ ศัตรูธรรมชาติตัวที่กล่าวอ้างเมื่อสักครู่ มันก็คือแมลงวันดอกไม้นั่นเอง ซึ่งเจ้าแมลงวันตัวนี้ถ้าเรามองผิวเผินนะคะ ก็จะมีลักษณะหน้าตาคล้ายๆกับผึ้งนะคะ แต่เพียงแต่ว่าเขาจะไม่ต่อยเรานั่นเอง ลักษณะสีสันจะมีสีสันฉูดฉาดนะคะ มีลักษณะบินเร็ว บางที่อาจจะเรียกว่าแมลงวันเจิงก็ได้ ลักษณะตัวเต็มวัยของแมลงวันดอกไม้จะมีปีกหนึ่งคู่ ปีกจะไม่มีลวดลาย ลำตัวมีสีเหลืองสลับดำ ตัวเต็มวัยจะกินอาหารก็คือเกสรดอกไม้ เป็นแมลงที่ช่วยผสมเกสรให้กับพืชได้ มีอายุประมาณหนึ่งเดือน ไข่ของแมลงวันดอกไม้จะมีลักษณะเป็นรูปทรงรี สีขาวขุ่น มีอายุประมาณสองวัน มักจะวางไข่ไว้ตามใบพืชบริเวณที่มีเพลี้ยอยู่ หนอนของแมลงวันดอกไม้จะมีลักษณะเป็นหนอนที่ไม่มีขา ส่วนหัวเรียวเล็ก ส่วนท้ายป้าน ลำตัวของหนอนจะมีสีเขียวอ่อนถึงสีน้ำตาล มักจะแฝงตัวอยู่ตามกลุ่มของเพลี้ย พฤติกรรมของหนอนจะมีพฤติกรรมเป็นตัวห้ำ โดยการกินแมลงขนาดเล็กเป็นอาหาร เช่น เพลี้ยอ่อน ไรแดง เพลี้ยไฟ เป็นต้น ตัวหนอนจะมีอายุประมาณ สามถึงห้า วัน หลังจากนั้นก็จึงจะเข้าดักแด้ ดักแด้จะมีลักษณะคล้ายๆหยดน้ำ มีเปลือกแข็งสีน้ำตาลห่อหุ้ม ดักแด้จะมีอายุอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า วัน หลังจากนั้นก็จะฟักเป็นตัวเต็มวัย ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็ได้มาทำความรู้จักกับแมลงวันดอกไม้ ซึ่งเป็นศัตรูธรรมชาติตัวหนึ่งที่สามารถช่วยเราควบคุมศัตรูพืชได้นะคะสำหรับ คลิปต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ก็ขอฝากทุกท่านนะคะ กดติดตาม กดให้กำลังใจกับทีมงานพวกเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ท่านได้รับชม แล้วเดี๋ยวเรามาตามชมกันนะคะว่าในคลิปต่อไปเราจะมาตามหาศัตรูธรรมชาติตัวไหนค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ